สวัสสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องปืนกระสุนนะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอช่อง Master Tamza Channel นะครับ Master Tamza Tamza Channel เนี่ยเป็นช่องของเพื่อนผมนะ อ่าเป็นช่องเพื่อนผม เขาอาจจะเล่นเกมกับผมด้วยกันนะครับ น่าจะเกมเช่น Roblox Among Us เกมอะไรพวกนี้ต่างๆนะ เป็นต้นนะ แล้วเขาอ่ะหน้าตาเขาจะหล่อๆเหมือนครับ เขาจะใส่แว่นด้วย หน้าตารอรอหล่อมากเลยนะครับผม สมัยนี้เขาแบบ สูงหน่อยหล่อๆใส่แว่น อาจจะ อันนี้เขาหล่อมากเกินไปนะครับ ทรงผมเขาสีดำ เขาเคยเล่นเกม The Eyes Pepsi Man Roblox แล้วก็ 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 เล่าเรื่องรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เก้า และรัชกาลที่สิบนะ แล้วก็การเป่าขลุ่ยเมาคีล่าสัตว์ เอ่อ แล้วก็เป่าเพลงหนูมาลีสำหรับหนูมาลีสำหรับเด็กอนุบาลนะครับผม ผมขอจบการนำเสนอช่องเพื่อนผมแค่นี้ครับ ทุกคนสามารถไปติดตามช่องพี่พี่ตามได้นะครับ Master Tamza Channel ครับ M A S T E R S เว้นวรรค T A M Z A นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ตาม หรือว่าคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งอะไรพวกนี้ให้ได้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดอย่าลืมทำทำกับช่องของผมด้วยนะ ขอบคุณครับ